ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กับผมอีกเช่นเคยครับกับ Channel OKGG TV นะครับ เกม Seven Knights นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีแนวทางเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะครับ แบบเป็นการตีมังกรอเวก หรือเรียกง่ายก็มังกร ปลุกพลังกันนะครับ เขา เรียกมาอย่างนี้ครับเฮ้ย ก็จะมาเป็นทีมแบบ ไง แบบรีบจบรีบจบรีบกลับครับ ไม่ยืดเยื้อนะครับ แบบรีบตีครับ รีบตีตีตีแล้วก็จบครับ ผมก็ตีได้มาส่วนหนึ่งแล้วครับ ก็จะเหลือแค่ 900,000 ครับ เป็นมังกรที่ เวล 23 ครับ เลือด 2,650,000 ครับ ฟังแล้วขนลุกเลย เราก็ไม่เกรงกลัวครับ เราก็จะไป ดูตัวละครกันนะครับ ตัวแรกครับ ผม จะเอาสไปร์ลงครับ เพราะว่ามันกันสถานะได้ ทุกอย่างนะครับ แต่มันกันได้แค่2 turn ครับ เราก็ต้อง แบบว่าไง turn เดียวจบ turn เดียวจบนะ ถ้าผ่าน turn 2ก็รอความตายไปได้เลยนะครับ รอเล่นกิ้วกิ้วครับ นี่ครับ ตัวต่อไปครับ ต้าเสี่ยวนะครับ ต้าเสี่ยวไว้ทำอะไรครับ ไว้ทำให้ มังกรเวลาใช้ skill มันจะไม่โดนเราครับ เพราะต้าเสี่ยวมัน กัน skill 5เป้าไงเงี้ย มันก็จะทำเราไม่เข้า แล้วก็ เป็นอมตะ ตัวต่อไปครับ ไอรีน boost damage ครับ ของก็กากๆงั้นครับ ตัวต่อไป เดียวรอน เท่ ไม่เกี่ยวกันแล้ว ตัวต่อไป ไม่เอาลงครับ จุปปี้ลงดีกว่าครับ จุปปี้เรา จุปปี้ผมก็ใช้ เร็วๆนะครับ พอดีไปเอาเวกมา มันมา ลองเลยครับ ทีม2ไม่ครับ ไม่จำเป็นครับ เพราะเรารีบจบรีบกลับ skill ครับ skill ก็ไม่ up ครับ อยาก up อยู่ไม่มีเพชร สกิลสำคัญของตีมังกรก็ ตามนี้ครับ เวล55เราก็ต้องเอา รถ ตอบโต้ครับมันจะได้ตอบโต้เราไม่ได้ หรือมันอาจจะตอบโต้เราก็ตายครับหรือไม่ตายครับ แล้วแต่ตัวละครครับ ก็ไม่ พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเลยครับ เริ่มแรกมาก็ต้องเอาจุบปี้แล้วนั่งครับ หรือภาษาอีสานเราก็เรียกว่าหยองย้อครับ เอามันหยองย้อลงครับภาษาอีสาน หยองย้อลงแล้ว พุ่งมา ไม่เป็นไรครับ จึบยิงไปดอกหนึ่งครับ 30,000 ยิงยิง ยิง จุกครับ กินปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เราก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวร้อนสับสับสับ สับ ตายไม่นี่ครับมังกร อ้าวว่าไง สับสับ สับ สะใจ ครับสับไปเราก็ไม่ยอมครับ ต่อไปอยากมีบท 70,000เกือบ 80,000 สไปเรา ยะ ทำไมตอบโต้ดีจังวะ ไม่ใช่เล่นครับสไปเราเรียบร้อยครับไม่ใช่เล่น ไม่เป็นไรครับเรามากันสถานะเฉยๆนี่เราก็ ยิงยิง ยิง สะใจสะใจ กินปากนี่ กินปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย มา สะใจครับ รุนแรงขนาดนี้สะใจ เอา โดนสตันไปแล้ว พลาดแล้วครับพลาดแล้วครับ ถ้าจะตอบโต้ดีขนาดนี้นะครับ พูดไม่ออกเลยครับ ผิดพลาดผิดพลาดนะครับ มัน ตอบโต้ดีเกินนะครับ เข้ามาตีหลายครั้งมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมังกรอเวก เป็นความรู้สึก ตาย กินปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เอ้ย เรียบร้อยครับ พลาดครับผิดพลาด ได้ไปที่500,000เองครับ ตอนนี้ผิดพลาดนะครับ ผมตีมาก็ไม่เป็นอย่างนี้ครับตีได้ทีละล้าน ล้านห้า เงี้ยครับ ตอนนี้ผิดพลาดจริงๆครับ ขออภัยครับ แต่เราไม่ยอมแพ้ครับกุญแจเราเยอะ ไปต่อครับ ต้องตายครับมังกรต้องตาย เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มหัวร้อนนี่แหละครับ เมื่อกี้มันมาตอบโต้ใส่ จุปปี้เรา ตอบโต้ไม่ธรรมดาติดคิดคอนด้วย อะไรจะขนาดนั้น หญิงครับเรามาล้างแค้น คุณปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย สับครับ สับเรื่อยๆสับเรื่อยๆ60,000ครับยิง2ครั้ง ตายครับมังกร ตาเมื่อกี้ผิดพลาดไปหน่อยครับ ดวงไม่มีครับตาเมื่อกี้ ผิดพลาดมากๆขออภัยกันด้วยนะครับ สไปโคตรแรงเลย ตั้งแต่ปรับ skill มาใหม่นี่โคตรแรงเลย โคตรแรงครับโคตรแรง เรียบร้อยหรือไม่ครับ สกิดเบาๆก็ สกิดเบาๆเรียบร้อยครับ ตายไปซะ แล้วเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ มันมาตบจุปปี้เรา ไปดูกันครับได้อะไร ได้เขา ได้เขาครับไม่ใช่ได้เรา มันมุกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้เขาจริงๆด้วยครับไม่ใช่ได้เรา ยังจะเล่นอีก อาจ มันมีทีหนึ่งครับเห็นคนเล่นเยอะครับ ก็จะเอารูดี้ ไปครับ ไปโต้กับมังกรครับโต้ไปโต้มาดูเลียดไปดูเลียดมา แต่ผมว่ามันยืดเยื้อครับผมไม่ชอบยืดเยื้อผมก็ชอบแบบ จบไปจบไวครับ ตีแป๊บเดียวจบตีแป๊บเดียวจบ เพราะเรามีกิจกรรมให้ทำตั้งเยอะนะครับ เพราะเราไม่อยากเสียเวลาที่ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับแนวทางครับเป็น เล็กๆน้อยๆน้อยๆเลยนะครับ น้อยๆจริงๆ ก็จะมีแค่นี้แล้วครับ เป็นแบบจบๆไวๆครับ ก็หากสุดท้ายนี้ก็ ใครชอบก็ถูกใจได้นะครับ หรือกด Subscribe ไว้ได้กันด้วยนะครับ ก็ต้องขอจบแนวทาง ไม่ใช่จบแนวทางนี่ จบคลิปเล็กๆน้อยๆ เอาเล็กๆน้อยๆตัวไหน ก็ต้องขอจบคลิปกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอวันนี้ต้องขอ บ๊ายบายทุกคนกันด้วยครับ บ๊ายบาย